สวัสดีครับ อาร์ เอฟ Knight ทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกัน วันนี้อยากจะมาชี้แจงนะครับ แล้วก็สื่อสารกับหลายๆคนที่ยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องของอาสิทธิ์ในการป้องกันตัวภายในบ้านนะครับ บางคนถ่ายทอดกันในวงสุรา แล้วก็สอนกันในแวดวงนักเลงปืน กันว่าเมื่อมีใครบุกรุกเข้ามาในเคหสถานในบ้านเรา เราสามารถจัดหนักผู้บุกรุกได้ ทุกระบบเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มได้เต็มที่เลย เพราะมันเป็นสิทธิ์ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินในบ้านเรา ในฝรั่งเขาใช้คำว่า Castle Doctrine หรือว่าหลักการป้อมปราการ บ้านเสมือนป้อมปราการเหมือนปราสาทของเจ้าของบ้าน เราไม่จำเป็นต้องถอยต้องหนี จัดหนักจัดเต็มได้เลย กฎหมายคุ้มครอง นั่นคือความเชื่อที่ถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ Castle Doctrine เป็นหลักการที่ดีนะครับ แล้วก็มีที่มาที่ไป นะครับ แต่การจัดหนักจัดเต็มนั้นมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะมาสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมกับเรื่องของ Castle Doctrine ตรงนี้นะครับ หลักการป้อมปราการหลักการปราสาทเป็นยังไงนะครับ คงต้องย้อนกลับไปเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วมันมีเคสสำคัญอยู่เคสหนึ่งที่อังกฤษนะครับ ชื่อว่าเคส คดีของเซเมนนะครับ Seaman case นะครับ ใครอยากให้ผมเล่า คดีเซเมนแบบเจาะจงแบบเจาะลึกแบบชัดๆ ละเอียดยิบๆนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังในไลฟ์ ใครอยากฟังพิมพ์สนใจมาหน่อยนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ บ๊ายบาย